วีระคาร์เซอร์วิสครับลงมาแล้วครับ เกียร์ออโต้เชฟโรเลตแคปติว่านะครับ เอ สามสาม เกียร์ไอซินนะครับ อันนี้เกียร์ไอซิน แคปติว่าครับคันนี้เชฟโรเลตแคปติว่า อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ อันนี้ลงมาแล้ว เชฟโรเลตแคปติว่านะครับ เครื่องเบนซินคันนี้ เป็นเกียร์ไอซินนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เกียร์ จี เอ็ม นะครับ ส่วนใหญ่เราที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันจะเป็นเกียร์ จี เอ็ม นะอันนี้จะเป็นเกียร์ไอซินนะครับ เครื่องเบนซินนะครับ เกียร์ไอซินนะครับ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะครับ ไม่ขยับเลยคันนี้ยกมาจากศูนย์บริการแถวแถว วิภาวดีนะครับ ช่วงวันหยุดเทศกาลนะครับ ลงมาแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ซ่อมให้ ซ่อมได้หายห่วงครับวีระคาร์เซอร์วิสนะครับ เชฟโรเลตแคปติว่านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์แล้วเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะครับ ซ่อมได้หายห่วงนะครับ หายขาด ไม่ต้องห่วงนะครับซ่อมได้แน่นอนนะครับ อันนี้ช่วงวันหยุดเทศกาลนะเราแต่เราไม่หยุดนะครับ อันไหนทำได้เราก็ทำนะครับ อันไหนทำได้เราก็ทำไปนะครับ อันไหนทำไม่ได้เราก็ต้อง ต้องหลังสงกรานต์นะครับ ต้องรอให้ ช่างมาครบก่อนนะครับ ถึงจะทำเต็มระบบได้นะครับ แต่ตอนนี้เรานะเอาเกียร์ แต่เกียร์ออโต้นี่เราทำได้นะเราไม่ต้องรอทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบอย่างอื่นนะครับ อาจจะต้องรอนะรอช่างมาให้ครบนิดนึงนะครับ นี่จะเป็นเกียร์ไอซินนะ เกียร์ไอซินนะครับ เดี๋ยวยกเข้าห้องเลย วีระคาร์เซอร์วิสครับ มีปัญหาเรื่องเกียร์ออโต้นะครับเชฟโรเลตทุกรุ่นทุกปีนะครับ เชฟโคโลราโดเชฟแคปติว่า ทุกรุ่นนะ ครับรับซ่อมรับจบนะครับ เสียหนักแค่ไหนนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ นะครับ หันหันเกียร์นี้ หันอีก หันอีก พอพอพอหันกลับคืนหันกลับคืนพอ